ครั้งนี้ กิจกรรมต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่สวยงามของอำเภอยี่งอ เป็นกิจกรรมที่ดีเพื่อร่วมกันต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐของพี่น้องมุสลิมทั่วโลก งานในครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่มีความภาคภูมิใจของชาวยี่งอ นั่นแสดงถึงความสามัคคี ความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกฝ่าย ผมเชื่อว่างานในครั้งนี้ มีการประสานงานมีประสานการประสานความร่วมมือจากหลายฝ่าย รวมถึงเทศบาลตำบลยี่งอด้วย และมิอาจจะประสบความสำเร็จหากไม่ได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายต่างๆ ดังที่ปรากฏ ในส่วนของ อำเภอยี่งอเอง ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น ตลอดจนผู้นำศาสนา และพี่น้องประชาชนในละแวกใกล้เคียงนี้ ท้ายนี้กระผมขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสท่านสิทธิชัยศักดาเป็นอย่างยิ่งที่ได้กรุณาให้เกียรติ มา ในพิธีเปิด บัดนี้ นะครับขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่พิธีการ ของงานเส้นทางโลกนี้สู่โลกหน้าเป้าหมายคือสวรรค์นะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
เอาละครับขอขอบคุณท่านในอำเภออีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อ กล่าวต้อนรับท่านผู้ว่าการจังหวัดนราธิวาสของเราและก็ท่านผู้มีเกียรตินะครับที่มาในงานของเราในวันนี้นะครับ ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสนะครับเพื่อเป็นประธานในการเปิดและขอเรียนเชิญท่านประธานก้นบุญวาฮิตนะครับเป็น กล่าวรายงานขอเรียนเชิญครับ ขอเชิญหัวหน้าส่วนข้างบนกับผู้ว่าครับ
เรียนท่านสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส พ่อแม่พี่น้องเยาวชนที่รักยิ่ง และผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ กับผมนายลุกมานมามะประธานกลุ่มกอบบูวาเฮดอำเภอยี่งอ รวมใจเป็นหนึ่ง และคณะผู้จัดกิจกรรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐยิ่งในชื่องานเส้นทางโลกนี้สู่โลกหน้าเป้าหมายคือสวรรค์ปีที่สอง ในวันนี้ลำดับแรกก็ผมใคร่ขอนำเรียนความเป็นมาของกลุ่มเรา ซึ่งกลุ่มนี้ได้มีการรวบรวมบรรดาเยาวชนจากทุกตำบลของอำเภอยี่งอ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างสรรค์สังคมสิ่งที่ดีงาม และริเริ่มกิจกรรมที่สร้างประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งกลุ่มได้จัดกิจกรรมต่างๆเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมแล้วเช่นการบรรยายศาสนาโครงการขยะความดีกองทุนเพื่อเด็กกำพร้ากิจกรรมวันสำคัญทางศาสนา กิจกรรมในเดือนรอมฎอนและกิจกรรมอื่นๆ กิจกรรมทั้งมวลเพื่อให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่าของตนเองในการทำงานรับใช้สังคม การมีจิตศรัทธาเสียสละและมีความรับผิดชอบต่อสังคม หากเรามองภาพรวมของเยาวชนในปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่มักจะใช้เวลาในสิ่งที่ไม่ดีและเยาวชนบางคนกลับกลายเป็นผู้ที่บ่อนทำลายและสร้างปัญหาให้กับสังคม แต่เรามีกลุ่มเยาวชนเล็กๆที่จะยืนหยัดและทำงานรับใช้สังคมตามความสามารถและพละกำลังที่มีอยู่ ขอพระองค์อัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของทุกท่าน ในส่วนการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ สืบเนื่องจากกลุ่มกอบบูวาเฮดได้ริเริ่มจัดกิจกรรมต้อนรับรอมฎอนอันประเสริฐในปีที่แล้ว ซึ่งได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนทั้งผู้ใหญ่เด็กเยาวชนในอำเภอยี่งอและพื้นที่ใกล้เคียง นับว่าปีที่ผ่านมาได้ประสบความสำเร็จ อย่างยิ่งจึงทำให้กุลกอบบัวเฮดได้มีการสานต่อกิจกรรมนี้ขึ้นอีก และคาดว่าจะจัดขึ้นทุกปี เพื่อต้อนรับแขกอัคตุกะก็คือรอมฎอนอันประเสริฐหรือที่เราเราเรียกว่า รอมฎอนอัลมุบารอก กิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนพันธกิจแห่งอัลกุรอาน และอัลกุรอานเป็นธรรมนูญของ มุสลิม สอง เพื่อเตรียมความพร้อมด้านด้านร่างกายและจิตใจในการเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐ ขอบคุณครับ
ขอความสันติสุขจงมีแด่ทุกท่าน เรียน ท่านนายอำเภอยี่งอท่านประยูรพุทธชาติ ท่าน ผู้นำศาสนา ท่านวิลาวันต่วนเพ็งประธานกรรมการพัฒนาสตรี จังหวัดนราธิวาส ท่านลุกมานมามะ ในฐานะประธานจัดงานกลุ่มเยาวชนกลุ่มเยาวชน กรบุญวาฮิต และก็ท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านครับ กับผม นายสิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส วันนี้ก็ รู้สึกยินดี และเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเชิญให้มาเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานกิจกรรม ต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐนะครับ หรือชื่อกิจกรรมว่าเส้นทางโลกนี้สู่โลกหน้า เป้าหมายคือสวรรค์ ปีที่สอง นะครับ ก็ก่อนอื่น ก็ต้องขอชื่นชม กับคณะกรรมการจัดงานทุกคน ขอชื่นชม นะครับที่ได้ ร่วมกันจัดกิจกรรมที่ดี ที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง เป็นการต้อนรับ เดือนรอมฎอน อันประเสริฐซึ่งจะ มาถึงในไม่ช้านี้ จากเมื่อสักครู่นะครับท่านรุกมานมามะในฐานะประธานกลุ่ม ได้กล่าวไป นะครับก็ นะครับ ก็ต้อง เรียนว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะครับเพราะกลุ่มนี้นั้น ก็ได้ทำนะครับกิจกรรมต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์เป็นอย่างมาก นะครับไม่ว่ากิจกรรม เรื่องเกี่ยวกับทางสำคัญทางศาสนากิจกรรมในช่วงเดือนรอมฎอนหรือแม้แต่เรื่องการบรรยายธรรมนะครับ เรื่องเกี่ยวกับกองทุนเด็กกำพร้าโครงการขยะความดี ในแต่ละกิจกรรมนั้นนะครับก็ เป็นการบ่งบอกถึงความร่วมไม้ร่วมมือ เป็นการบ่งบอกถึงความรักความสามัคคีและความปรารถนาอันดีของกลุ่มเยาวชนกลุ่มนี้ที่ต้องการอยากจะเห็น บ้านเมืองของเราสังคมของเรานั้น ก้าวเดินไปข้างหน้า ได้ช่วยกัน ดูแลช่วยกันรังสรรค์สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อไป ซึ่งผมอยากเรียนว่า เยาวชนนั้น นั่นคืออนาคตของชาตินะครับอนาคตของชาติ ชาติจะก้าวหน้าจะเจริญ ทัดทัดเทียม กับประเทศอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหน เยาวชนเป็นตัวจักรสำคัญ ถ้า ในประเทศเรามีเยาวชนที่มีความรับผิดชอบ ต่อสังคม รู้จักบทบาทรู้จักหน้าที่และไม่สร้างปัญหาให้สังคม ผมเชื่อมั่นนะครับว่า ประเทศนั้นชาตินั้นชนชาตินั้นก็จะก้าวย่างไปอย่างมั่นคง เช่นกันนะครับกลุ่มเยาวชนกอนบุญวาฮิตนั้นนะครับก็ได้ เป็นประจักษ์กับพวกเราทุกท่านปีนี้ก็เป็นปีที่สองปีที่สองที่ได้รวมตัว รวมตัวกันนะครับก็ต้องขอ ความชื่นชมนะครับและก็ขอให้ช่วยกันในการที่จะดำรงการจัดกิจกรรมที่ดีที่เป็นประโยชน์ อย่างนี้ตลอดไป และผมเชื่อมั่นนะครับ ผู้สูงอายุทั้งหลายผู้อาวุโสทั้งหลาย พร้อมที่จะคอยผลักดันคอยที่พร้อมที่จะเป็นผู้ที่ให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนกลุ่มเยาวชนอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็ขอนำเรียนและก็ขอขอบคุณนะครับในนามของพี่น้องประชาชนนะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณ และก็คาดหวังว่าการจัดกิจกรรม ในวันนี้นะครับในครั้งนี้ก็คงสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี บรรลุตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่เราวางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรผมก็ใคร่ขอเปิดกิจกรรม ต้อนรับเดือนรอมฎอนอันประเสริฐซึ่งใช้ชื่องานว่า เส้นทางโลกนี้สู่โลกหน้าเป้าหมายคือสวรรค์ปีที่สองณบัดนี้ผมครับสวัสดีครับ
ครับขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสอีกครั้งหนึ่งนะครับ